ครับสวัสดีครับพบกับลุงพาหลง ช่วง เย็นๆนะครับก็ มารับคุณครูนะครับ แต่คุณครูยังทำงานไม่เสร็จทีนะครับนี่ก็ สี่กว่าๆแล้วเนี่ย จะห้าโมงเย็นแล้วนะก็ รอไปก่อน หลังจากอา ก่อน เขาเรียก ระหว่างการรอนะครับระหว่างการรอครูนะครับเราก็มาดู เด็กๆนะครับ เล่น เล่นว่าวนะครับนะครับเราไปดูกันดีกว่านะ นี่คือว่าวว่าวอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้จักนะครับนะเด็กๆพาขึ้นไปแล้วนะ โอ้เห็นไกลๆสีแดงๆขาวๆนะ นี่ เห็นแล้วนะกำลังจะขึ้นเลยนะ ดูไกลๆนะครับ นั่นนั่น นั่นดูนะ เด็กๆตัวเท่านี้มันอะไรเขาเรียก อากาศร้อนแค่ไหนก็ยังสู้ไหวนะครับ ถ้าเป็น รุ่นรุ่น ขึ้นไปนะครับอายุเยอะๆน่าจะเป็นลมนะครับนะว้าวว้าวว้าวอยู่นู่น เห็นไหมครับนะ โอ้ว้าวอะไรเขาเรียกแบบนี้ คุณพอจะรู้จักไหมครับ ว่าวเนี่ย อ๋อ อันนี้จะพาขึ้นลูก โซฝั่งนี้ก็ รอชักนะครับ อ่านี่พลส่งเขาเรียกพลส่งว่าวนะครับนะ พลส่ง ลมยังไม่มาลมยังไม่มา อ๋อส่งสัญญาณมาแล้วครับแล้วครับขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วโอ้ โอ้ โอ้ว้าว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  นู่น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 เป็นอ่า พลชักนะครับนี่พลส่งเมื่อกี้นะพลส่ง นี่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  วิววิวนะครับ เป็นอะไรไม่รู้นะ โอ้ไกลๆนู่น คนละตัวกันนะครับนะ ฟ้าโปร่งสดใสครับวันนี้นะฝั่งนี้นะ ความสนุกของเขานะครับ โอเคครับ เราก็ได้มาดูความสนุกความสุขของเด็กๆเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่าเย็นนี้ลุงพาหลงก็ขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับครับ โอ้โห เป็นไรเนี่ย ว่าวมันสั่นนะครับ ปีกอ่อนปีกอ่อนนะฮะก็ขออนุญาต จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่วันนี้ก็ สวัสดีครับ